ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เพจเผือกชื่อดังจัดหนักๆอีกรอบ หลังติ่งนักร้องสาวชื่อดังแดนใต้ บุกเย้ยแรงถึงถิ่น ลั่น แคนดี้ พิมรี่พาย เตรียมรอหมายศาลได้เลย เอาให้เข็ด ดราม่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์วงการบันเทิงแบบหลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ดราม่าทั้งหมดนั้นก็ทำให้งานถูกยกเลิก เพราะไปไหนมาไหนก็ถูกจับผิดตลอด โดยเฉพาะเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างของการจัดคอนเสิร์ต แน่นอนว่าเหล่าคนในวงการเพลงรวมทั้งคนมีชื่อเสียง ก็ไม่พลาดที่จะเสพข่าว ซึ่งทุกวันนี้ก็มีไลฟ์สดใน Facebook ส่วนตัว โดยการพูดคุยกับแฟนคลับ แต่เมื่อเกิดประโยคบางประโยคขึ้น ซึ่งไปตรงกับเรื่องของนักร้องสาว ก็จะทำให้ชาวเน็ตนั้นโยงว่าด่าบ้างแหละ แขวะบ้างแหละ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา มี Facebook รายหนึ่งระบุว่า เป็นสายทนายบอกว่าแคนดี้ พิมรี่พาย เตรียมรอหมายศาลได้เลย ซึ่งคาดว่าจะฟ้องเรื่องไลฟ์สดประเด็นที่มีดราม่านั่นเอง ส่วนเรื่องการฟ้องร้องจะบานปลายไปแค่ไหน และจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันละค่ะ